มันเกิดอะไรขึ้นกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ BG จะชนะกี่โมง อันนี้คือสิ่งที่แฟนบอล BG เองก็อยากรู้นะฮะ เพราะว่าตั้งแต่เปิดปีใหม่ตรงนี้มาในปี 2025 เนี่ย BG ยังไม่ชนะเลยนะครับ ทั้งในไทยลีก แล้วก็ฟุตบอลถ้วยอย่างช้อปปี้คัพหรือว่าชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะฮะ แม้ว่าทีมเองจะลงทุนไปอย่างมหาศาล แล้วก็ล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชนะครับ ก็จากโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์มาเป็นโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์เองก็ทำหน้าที่ขัดตาทัพไปก่อนนะครับ ก็เป็นลูกหม้อของทีมอยู่แล้วนะฮะ แต่แน่นอนนะครับเมื่อวานที่ผ่านมา บีจี ปทุมไปเจอกับเชียงรายที่ถือว่าฟอร์มดีเหมือนกันนะครับ 3 เกมก่อนอันนี้เองเชียงรายก็เจอแต่กับทีมหนักๆมา แทบทั้งหมดเลยจริงๆนะครับเชียงรายเองก็ชนะมาได้ 2 แล้วก็แพ้เกมเดียวนะครับ ที่แพ้ก็คือการแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นเกมเยือน แต่ว่าก่อนนี้อีก 2 เกม ก็เปิดบ้านเอาชนะเมืองทอง 3-1 แล้วก็เอาชนะการท่าเรือ FC 1-0 ทั้ง 2 เกมนี้เล่นในบ้าน ก็ถือว่ากำลังแข็งแกร่งและมั่นใจมากจริงๆครับ เกมนี้ BG กลายเป็นว่าบุกไปแพ้เชียงราย 0-1 นะครับ เชียงรายได้ประตูชัยจากทางสิทธิโชคกันหนูนะครับ ดาวยิงตัวเก่งของทีมที่ช่วงหลังฟอร์มดีมาก 5 เกมหลังยิงไปถึง 4 ประตูนะครับ แล้วก็สถิติในเกมนี้เราไปดูกันนะ BG ครองบอลเยอะกว่าจริงนะครับ แต่เนี่ยมันไม่น่าสำคัญเท่ากับเรื่องของจำนวนการยิง BG ยิง 14 นะครับ เข้ากรอบแค่ 2 ครั้งครับ เชียงรายยิง 12 เข้ากรอบ 5 ครั้งครับ นั่นหมายความว่า โอ้โห เกมนี้เอง BG ปัญหาก็ยังเป็นเรื่องของการจบสกอร์เหมือนเดิมจริงๆ แต่และเกมที่ผ่านมาครับ BG โอกาสยิงน้อยมากๆนะครับ น้อยมากจริงๆ ถ้าเทียบกับนักเตะที่มีเนี่ย คือนักเตะระดับทีมชาติ ตัวต่างชาติเองก็มีดีกรีที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน แต่เมื่อวานเนี่ยไม่ได้ทำอะไรให้กับทางอภิรักษ์วรวงศ์เนี่ยเจองานที่ยากงานที่เหนื่อยเลยนะครับ โอกาสยิงตรงกรอบแค่ 2 ครั้งเนี่ยมันถือว่าชิลมากๆสำหรับผู้รักษาประตูในเกมไทยลีกที่เล่นถึง 90 นาทีนะครับ ก็แน่นอนแฟนบอล BG เองก็คงเซ็งกับตรงนี้นะครับ ที่ยังอยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางในลีกได้เนี่ย เพราะว่าในช่วงก่อนนี้เองนะครับ อาจจะมีฟอร์มดีชนะมาต่อเนื่องเหมือนกันในยุคของโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์นะครับ แต่ตอนนี้เอง BG ที่บอกไปครับ พอไม่ชนะมาแล้วตลอดเลยนะครับ ในปีนี้โอ้โห เปลี่ยนโค้ชแล้วก็ยังหาโมเมนตัมไม่ได้ครับ BG ก็ยังแก้ปัญหาจริงๆของสโมสรไม่ได้ครับ ก็คือเรื่องของการทำเกมบุกที่ก็ถือว่าไม่ได้ถือว่าเล่นได้ดีอะไรมากเลยเมื่อเทียบกับดีกรีของนักเตะที่มีนะครับ เอาจริงๆเราไปดูเกมนี้เชียงรายเองก็ไม่ได้ว่าเล่นดีอะไรด้วยครับ แต่ผมว่าต้องชมการเล่นเป็นทีมนะครับ คือทีมเวิร์คของเชียงรายเนี่ยดี ผมว่าพวกเขาอ่ะคงคิดว่าตอนนี้เชียงรายอ่ะไม่ใช่ทีมที่ลุ้นแชมป์เหมือนเดิมและไม่เหมือน 5-6 ปีก่อน เชียงรายนักเตะดาวรุ่งเยอะนะครับนักเตะไทยเป็นหลักเลยนะครับที่ใช้ตรงนี้แล้วก็ประสบการณ์ไม่ได้เยอะเท่า แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามามันคือความใส่ใจ การเล่นเป็นทีมและความละเอียดของนักเตะทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกนะครับที่ถือว่ายอดเยี่ยมมากเป็นจุดแข็งแล้วครับที่โอ้โหเมืองทองมาเยือนก็เสร็จเชียงราย ท่าเรือขึ้นเหนือมาเจอก็เสร็จท่าเรือนะครับ ถือว่าน่าสนใจจริงๆสำหรับเชียงรายยูไนเต็ดเองก็ต้องบอกถึงโอกาสลุ้นแชมป์ของ BG เนี่ยไอ้ตามภาคทฤษฎีมันก็ยังมีโอกาสแล้วครับแต่ไปดูภาคปฏิบัติเนี่ยผมก็บอกเลยว่ามันยากมากจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้ บีจีปทุมมีแต้มตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึง 16 คะแนนนะครับฟังไม่ผิดนะครับ 16 คะแนนแล้ว BG ก็เตะมากกว่า 1 เกมด้วยนะครับก็แน่นอนว่า BG จากเนี้ยอย่างดีที่สุดนะผมว่าถ้าได้แชมป์บอลถ้วยสักรายการเนี่ยแล้วก็ไต่อันดับมาไปลุยฟุตบอลถ้วยสโมสรเอเชียให้ได้ในฤดูกาลหน้าเนี่ยก็คงเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วสำหรับ บีจีปทุมยูไนเต็ดเองนะครับเมื่อวันที่ผ่านมาก็มีประเด็นนะทำไมแพทริกกูสตาฟสันเนี่ยถึงไม่ได้ลงสนามอันนี้หลายคนก็อยากให้ลงเพราะว่าก็เล่นดีกับทีมชาติไทยนะครับการเปลี่ยนแปลงโค้ชตรงนี้เองขึ้นมาเป็นโค้ชบอยเองก็ยังไม่สามารถจะปลดล็อกให้ BG ได้ก็ต้องรอดูครับว่า BG จะสามารถพลิกหาโมเมนตัมเก่งของตัวเองได้เจอตอนไหนนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ